วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตําบลบางช้างอําเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะ พระอยู่ลายภัยสัตว์คุรุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณนขณนะนี้เป็นรัประทานหล่อด,ด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางคัศมาธิาวนาพระเงินใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพอรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิตเตสวนกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักมีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมี สวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท,ท่านแวะมากราบหลวงพ่อ,อยูไรที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ําท่าจีนแม่น้ําสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรอ,องค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบาร,รมีให้กับตัวเอง<ม>จะได้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม้นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบาร,รมีธรรมขององค์พระยุไลภัยสัจทยครุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบาร,รมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้าทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชา รัโพธิสัตว์ควรอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักการะเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิตการที่เราได้มาทำบุญที่วัดธรรมปัญญารามบางง่วงแห่งนี้หลายๆท่านจะรู้สึกถึงความอิ่มบุญสดชื่นสุขกายสบายใจ ได้หลีกหนีความวุ่นวายราะที่วัดธรรมปัญญารามบางมง่วงห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติอันร่มรื่นติดริมแม่น้ำท่าจีนซึ่งวัดธรรมปัญญารามบางมง่วงก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยค่ะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกทกท่านด้วยนะคะห้ามพลาดค่ะในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนขอเชิญมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยูลายภัยสัตวกุรุุทธเจ้า พระอวโลกิเตสวนกวลอิมพระแม่กวลอิมปางนอนที่แย้มพระโอส์ซึ่งเป็นปริศนาธรรมเป็นพระโพธิสัตว์ในท่านอนอย่างผู้หมดจากทุกข์คือการนอนยิ้มอย่างมีสุขคุณผู้ชมสามารถมากราบมาไหว้ขอพรท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องสุขภาพขอแนะนำว่าให้ขอพรท่านด้วยการถวายผลไม้สดสีเขียวนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบสักครั้งหากหวังเสวยสุข นวัดธรรมปัญญารางบางม่วงอำเภอสัมรานจังหวัดนครปฐมค่ะ